วัดข่อยเพชรบุรี เป็นวัดโบราณเก่าแก่ ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ต่อมาได้มีการสร้างพระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏ ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพุทธสถานศิลป์ วัดข่อย เป็นอีกหนึ่งวัดโบราณของเมืองเพชรบุรี ตั้งอยู่ใกล้กับเขาวัง แม้จะเป็นวัดเก่าแก่ แต่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ปัจจุบันมีความสวยงามวัดหนึ่งในด้านพุทธศิลป์ พระเศรษฐีนวโกฏมีหลายวัดที่มีชื่อเสียงในการประดิษฐานและบูชา แต่ที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันดีได้แก่ วัดข่อยเพชรบุรี ซึ่งมีพระธาตุฉิมพี พระเศรษฐีนวโกฏ
เชิญร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีหล่อเทียนพรรษา งวดก็ต้องมาแก้กันหนึ่งครั้งเท่านั้น ให้สืบทอดถึงลูกหลาน ถ้าเราไม่อนุรักษ์ใครล่ะคะจะอนุรักษ์เชิญค่ะ ตักเทียนในหม้อหล่อใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยิ้มหวานหวาน
พระเศรษฐีนวโกฏตามคติความเชื่อ พระเศรษฐีนวโกฏเป็นที่สุดแห่งพุทธคุณด้านมหาเศรษฐีร่ำรวยมั่งมีทรัพย์ มีพระพักตร์ทั้งเก้าแทนมหาเศรษฐีทั้ง9คน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นมหาเศรษฐีในสมัยพุทธกาล พระอุโบสถประดิษฐานพระประธานหินหยกขาวจากประเทศเวียดนาม หลวงพ่อพระชัยธนโชติมีฐานพุทธบัลลังก์และฐานสุขสีหน้ากระหนกคุดเทินฐานและเทพพนม
ก็นี่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งไว้ให้แม่ด้วยนะ ค่ะไปจุดเนี่ยเขารวยกันทุกงวดวันนี้ต้องมาแก้บนนะ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้น และพรนั้นจงพลันสำเร็จแด่ข้าพเจ้าในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้วแหวนเงินทอง ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญ สาธุ